สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋มพามาชมบอนสีที่ปลูกลงในแปลง เป็นแปลงน้อยๆค่ะ ลงดินเลยว่างั้นเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ใต้ต้น ล่ำซำนี่ค่ะ เขาจะบดบังให้แล้วก็เอาลงตรงนี้เลย อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ใบจะหนาหน่อยตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้อีกเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็ลูกไม้อีก แต่สีสวยมากเลยค่ะ นี้ก็ลูกไม้อีกเช่นกัน ส่วนตัวนี้เป็นธิดาแม่กองค่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรนะ อมขอคิดก่อน คือบางทีก็จำชื่อไม่ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็น อะไรอะเดี๋ยวข้ามไปก่อน <laughs> มาอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นยอดมงกุฎด่าง แต่ตัวจะไม่ด่าง อันนี้ก็มีชื่อพี่อ๋อยให้มา ลืมชื่อค่ะพี่อ๋อย โอเค เดี๋ยวค่อยไปถามพี่อีกทีหนึ่ง ทุกๆคนอย่าบ่นเขานะ เพราะเขาก็จำชื่อไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นปาเตะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรอะพัทยา อันนี้ชื่อพัทยาค่ะ อันนี้มีชื่ออยู่ แต่ลืมชื่อ อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้ลูกไม้จอมทัพของอุ๋มค่ะ ตัวนี้เป็นลูกไม้นะ จอมทัพ ซึ่งอุ๋มเอามาผสมกับยอดมงกุฎด่างไปรอบหนึ่งแล้ว ซึ่งมันออกลูกไม้ที่อุ๋มกำลังขายอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแหละค่ะ อุ๋มก็เอาสองต้นนี้มา ผสมกัน ตัวนี้ด่างหายนี่ออกแล้วนี่ออก เกสรอีกแล้ว นี่ก็ออกอีก เดี๋ยวมาลุ้นกัน อันนี้เป็นมหาชาติค่ะ ตัวนี้นี่ทุกคนก็จะอยู่ประมาณนี้ อุ๋มก็จะลงแปลงปลูกอยู่แค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้ใหญ่มากแต่ ชอบให้เขาลงอยู่ตรงนี้ก่อน ประมาณนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้ปลูกได้น่าจะประมาณ อาทิตย์หนึ่ง น่าดึกยังไม่แน่ใจ <laughs> ลืมทุกคนแต่ วันนี้คิดขึ้นได้เลยอัดคลิปแล้วก็อยากมาให้หลายๆคนเห็นว่าเวลาเราปลูกไม้บอนสีเนี่ยปลูกรวมๆกันมันก็สวยเนาะเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้มีต้นล่ำซำค่ะเป็นร่มเงาให้เขาซึ่งจะบังแดดให้เขาเขาได้แสงแดดนะ แต่ว่าจะมีทั้ง กองแสงให้เขาอีกทีหนึ่งแต่ให้น้ำเนี่ยอุ่มให้ทุก เช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยค่ะช่วงนี้คือช่วงแรกๆก็เป็นไม้ที่มีหัวใหญ่เกือบทุกต้นแหละจะมีปาเต๊ะนี่แหละค่ะที่อยู่ในกระถางที่เหลือจะเอาลงดินหมดเลย แล้วก็อ๋อมีต้นนี้อีก ใบเนี้ยค่ะ เนี่ยจริงๆมันจะเป็นสีนี้ค่ะถ้ากัดดีๆนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบเนี้ย คือก็ไม่ได้เก่งมีตัวนี้อีกตัวนี้เป็นลูกไม้อีกตัวหนึ่งค่ะใบกลมนี่กัดสีออกจริงๆใบเขาจะแดงออกแบบชมพูชมพูอะค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้ใบหนามันก็เลยทนกว่า ประมาณนี้ถ้ามี ที่ให้ลงก็จะลงอีกค่ะ วันนี้พามาอัปเดตแค่นี้ก่อนบ๊ายบายค่ะ